วันนี้จ๋าก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆมานำเสนอกันอีกเช่นเคยค่ะ Soul Skin Body Makeup นั่นเองค่ะอยากจะบอกว่ามันเป็นเนื้อมูสนะคะ แล้วก็ดีมากๆตรงที่ว่าส่งตรงจากเกาหลีค่ะ ชอบมากๆเลยของเกาหลีเนี่ย นี่เดี๋ยวจะลองใช้ให้ดูกันเลยนะคะ นี่เป็นเนื้อมูสค่ะ ก็คือทาง่ายเกลี่ยง่ายมากปั๊บเห็นปะ
ซึมมากเลยนะคะ
แล้วคือที่สำคัญอะมันเงาอะค่ะ มันจะมีความเงางามในตัวของมันก็คือแบบ เงางามแบบสาวเกาหลีอะค่ะ ถ้าใครไม่รู้ก็ดูกันเลย นี่เห็นไหมเห็นไหมเงาไหม เงาปะ คือไข่ข้างนี้ก็จะดำไปแล้ว อันนี้ออร่ามากๆค่ะ เพราะว่าเงาไปด้วย และที่สำคัญกว่านั้นค่ะ กันน้ำค่ะ ไม่เชื่อนี่ก็คือจะทดสอบให้ดูกันเลย ใช้น้ำแร่เนาะ เพราะว่าไม่มีน้ำ อ่ะ นี่ค่ะ นี่น้ำไหลเลยเห็นไหม นี่ค่ะ เราเช็ดให้ดู นี่ เห็นไหมว่าไม่หลุดไม่ลอกค่ะ ไม่ด่างไม่ดำไม่เป็นคราบแบบว่า บี บี ครีมทั่วไปแน่นอนค่ะ ก็อยากจะบอกว่าเหมาะอย่างยิ่งนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้สงกรานต์เข้ามาแล้วเนาะ ใครยังไม่มีนะ ถือว่าเอามากๆเลยนะคะ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะกับ Soul Skin Body Makeup ค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ใครที่อยากเป็นสาวเกาหลี